ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ FC บ่าวแพงเนาะ
สบายดี สบาย สบายดี ทุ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 
ทุไว้
นะ
สบายดี มื้อนี้บ่าวแพงก็สิไปทำบุญพี่น้อง ทำบุญกับแม่น้องลิง ป้าเม้าเนาะ สาวแพง เขยเฒ่า มื้อนี้ก็สิไปถวายน้ำพี่น้อง สิพากันไปถวายน้ำเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้ก็กินปีใหม่ม่วนซื่นจบลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิไปทำบุญ หาโอกาสดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปทำบุญปีใหม่แบบนี้เนาะพี่น้อง เด้อ มาทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็สิไปถวายน้ำ
เอาไปสู่
ถวายน้ำแล้วพี่น้อง มันสิได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะพี่น้องเนาะ
แพงเอารถไปสุกไปเจาะเนี่ย
มากันส่ำนี้พี่น้อง สะพรเพิ่นก็คือสิบ่ว่างพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าช่างเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนเนาะ อยู่เฮือนอยู่ซานก็มีพ่อมีแม่ ยากพี่น้องเอ้ย บ่าวนาก็ยากลูกน้อย ก็สิไปกันส่ำนี้พี่น้องมื้อนี้เนาะ ทีมงานก็บ่ครบปานใดดอกพี่น้อง <laughs> ยากเนาะ ขาดหยังเขยเฒ่า ขาดนิดหนึ่งพี่น้อง บ่ได้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าต่างคนก็ต่างยาก เอาแต่ตามแต่ความสะดวกของไผของมันเนาะพี่น้อง ไผสะดวกแน่ก็สิได้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งรอชมเด้อพี่น้องเนาะ ตอนไปฮอดวัดเนาะ นี่ก็มาฮอดวัดแล้วพี่น้อง วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ
ฮอดวัดแล้วลูก
วัดป่า
พี่ พี่ พี่
พี่น้อง ฮอดวัดแล้วเนาะ ฮอดวัดแล้ว เป็นวัดป่าพี่น้อง โอ้ย เย็นดี เย็นเย็น เนาะ เป็นวัดอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ คนมาถวายน้ำ ขนน้ำลงพี่น้อง
เอาเสร็จก่อน ขนของสิไปถวายให้พระอาจารย์นะ มามื้อนี้โชคดีหลาย มาพ้อพระอาจารย์
สบายดี
มาแต่ละเทื่อนี่เพื่อสิ
แม่เฒ่าก็ยังติดต่อบ่ได้มาก็ยังพ้อเพิ่นทุกเทื่อ
พี่น้อง พ้อพระอาจารย์เพิ่น
งามอีหลีอะหลอ
งามอีหลีอันลอ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย คือ
ไปพี่น้อง
มาเลยบ่
โอ้ทุกปีได้เนาะอันนี้มาคือบ่เคยเห็นมาแล้วมาเห็นเลย
เฮ็ด บ่ทันแล้ว
เฮ็ดล็อกใหม่เลยเนาะ
สวยงามจริงๆ
เอากราบแล้วลูก
บ่แล้วครับบ่ทันเฮ็ดสีเฮ็ดตกแต่ง
งามดี
เอามากราบกราบพระอาจารย์มามาทูจ้าก่อนลูก
ผู้ชาย
ใช่
เมื่อกระเทยบ่
กราบซะลูก
ตาตามเด็ดไป
หน้าหวานหลาย
มาสิไปตีคุณ
ถามว่าหยัง
เอามาตะแพง
มันจะกู้มันซี่เนาะ
โอ้บ่ได้โอ้ดีเนาะ
ถวายน้
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อสันวันดีมื้อโชคดี
ำขอพระอาจารย์
คอยเห็นได้พระอาจารย์
โอ้
เที่ยงครึ่ง
มาบ่ทัน
คนร้ายเขามาส่งน่ะพระที่วงทรงเบิดหรือนางเรียนให้เป็นทรงทรงที่ห้างอันนี้เปียกเบิดนั่นแหละ
เพราะว่ามื้อนี้ก็วันศีลเนาะ
แม่นแหละเพราะว่าวันที่16ทุกปี16เมษา
16
คือต้องทรงพระอาจารย์ไม่ได้ไปใช้
ตอนเที่ยงเนาะ
แม่นแหละตอนเที่ยง
คือเด้อ
ตอนฮ้อนนั่นแหละมันจังเย็น
ปีหน้า
16ทุกปีพ่อ
ทุกปี
โดย
คือทรงนำอยู่วัดคือบ่ได้ไปทางใดนะ
เป็นสาวองค์เพิ่นว่า
ทรงทุกปี
โอ้ยก็ถือว่าโชคดีแล้วมากมื้อนี้เจอพระอาจารย์เนาะปกติมาเจอแต่ครูบา
ถ้ามาว่านก็เจอว่านไปเยอะ
หน้าวันแล้วก็ไป
เมื่อก่อนมันก็ไป ลูกผู้ได้ถึง
นี่ฮะ
ลูกเจ้าบอก
บ่ลูกเมีย
กราบกราบด้วยลูก
ลูกน้ำกัน
กราบนี่กราบกราบงามๆด้วยลูก
ถวายเงินถวาย
นี่กราบกราบ
พี่พี่พี่
กราบทูจ้าก่อนนี่
เอาขึ้นไปบ้าง
น้องลิงถวายน้ำพี่น้อง
โดย
ถวาย
ผ่านโควิดที่ปีนี้เห็นได้ดอกกิน
เอาเป็นกระเคนน้ำ ใช้ลูกใช้
ตามลมตามลม
ตามลมนะลูก
เอาละสิธรรมตุสิธรรมตุอิธรรมพลัง
ของน้าปุ๊บเนี่ย
ทูจ้า
ทู
มีความสุขหลายเนาะ
นี่มีโยมมาแต่ทางบ้านเฮือนหิน บ้านเฮือนหินดงดอกไม้บ่เคยมาจักเทื่อเขาเจ้าว่า เขาจะเห็นหูในเฟซ มาเบิ่งศาลา
โดย
ก็เห็นแต่เทื่อเห็นศาลาอลังการแล้วเขาเจ้า บ่เคยเห็น
สร้างได้ไวอีหลีเนาะ
โดย
มาที่แรกนะ เพิ่นน่ะกำลังสำเร็จแล้วก็ก่อต่อ อันนี้บัดมาบัดนี้พอแล้วเลย
ย่างรอบไปเบิ่งได้เลย มันสิมีห้องน้ำสองห้อง ห้องนอนสองห้อง มันสิเดินรอบได้เลย เดินฝั่งลุ่มก็เดินรอบ เฮ็ดเป็นทางเดินเป็นกลมอ้อม
เป็นแผ่นนี่
ถวายแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เถื่อ
ประตูสไลด์ได้
คันทำมาแล้วกูเถื่อพาส้ม
พี่น้อง อันได้ยินชาวบ้านเล่าว่าข่าวมาแล้วเพิ่นพาเลาะส้ม
บุญป้าเมา
แปลว่าบุญหลาย
หักแนวนี้ได้บุญป้าเมา มาแล้วพาส้มกูเถื่อ
เอ้ย
อันนี้เป็นห้องรับแขกเลย บ่ทันแล้วดอก มีบัวมีหยัง
สบายดี FC ทุกคน
มาแล้วพระอาจารย์สิพาเลาะเบิ่งบ่อนของใต้ดอกใต้ดินก็มีได้อพี่น้องเอ้ย
ห้องเป็น
โดย
คลิปนี้ก็นำเสนอก็พากันทำบุญถวายเนาะ
พี่น้อง ยังบ่แล้วอยู่เนาะ โอ้ย เย็นพี่น้องเอ้ย เข้ามา
ป้าเมามายามใดก็พาส้ม
เย็น
สมงามแท้อันนี้ค่ะ เป็นห้องหับ
รับแขก
เวลาพระ
จะเป็นภายในพี่น้อง
พระอาจารย์ว่าพาส้มเลย
ย่างรอบได้
งาม
มายามใดเพิ่นก็พาส้ม อันนี้เป็นหลัง
งามคัก <laughs> งามหลายพี่น้อง
ห้องน้ำสมงามแท้
พระอาจารย์เพิ่นออกแบบเองพี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง ลายเนาะ
หรูหรา มีเครื่องปรับน้ำ
มีแต่ป่า มีกอหน่อไม้พี่น้อง อันนี้สิมีนกยูง มีสัตว์ต่างๆ นะพี่น้องเนาะ อยู่ในนี้
พระอาจารย์เฮ็ดเอง
พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งก่อน โตเท่าใด
งามเนาะ
เบิ่งดู เนี่ยผม มีไฟเรืองแสงลอดจากเป็น ช่องเพดานเนาะ
พี่น้อง บ่าวแพง หักแต่ไม้ลำใหญ่เนาะ เข้าใจเฮ็ดอีหลี มีแต่งานไม้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาเลาะพาชมเนาะ วัดป่าพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล นี่แต่ละปีก็สิมีคนศรัทธาพี่น้อง ศรัทธามาถวายเงิน เฮ็ดสร้างเนาะ เพราะว่ามีพระอาจารย์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ป่าพี่น้อง ป่านี่สิมีหลายอย่าง มีกิ้งก่าพี่น้อง สิมีนกยูง นก บ่าวแพงเคยมาเทื่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือไม้เพิ่นสิเฮ็ดเนาะ พาเลาะพาชมพี่น้อง มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย นี่แต่ละมื้อก็สิมีออกตนญาติโยมเนาะ มาถวาย ก็มาทำบุญ กว้างขวางเลยพี่น้อง ฮอดยามปฏิบัติธรรมเพิ่นก็สิปฏิบัติธรรมอยู่นี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็ต้องเลยเฮ็ดไว้ห้องรับแขกเนาะ เวลามีผู้มีคนมาปฏิบัติธรรม สวยงามหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็มีความสุขเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ พามาเบิ่งมาชม ของเพิ่นเฮ็ด ของสงฆ์พระเนาะพี่น้องเนาะ เสียงนกยูง ນົກຍູງພີ່ນ້ອງ ນົກຍູງ ໜ້າຊິເປັນຕົວແມ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວຜູ້ເນາະ ກຳລັງເຜີຍຂົນງາມຂະໜາດທີ່ເນາະ. ງາມມາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ງາມອີ່ຫຼີ. ນົກຍູງ. ກຳລັງແຜງຂົນພີ່ນ້ອງ. ງາມຄັກ. ບຸນມີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າມາແລ້ວມາພໍ້ນົກຍູງແຜງຂົນໃຫ້ເບິ່ງ. ງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂົນນົກຍູງ. ຊິແຜງຂົນພີ່ນ້ອງ ງາມຫຼາຍ. ກະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກະຊິມີເຫັດບົດ ເອີຍ ເຫັດຂາວ ເຫັດອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ ອຸດົມສົມບູນອີ່ຫຼີເນາະ. ວັດວາອາຮາມ ເປັນທີ່ສອນໃຫ້ສັດມາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມີທຸກຊະນິດເລີຍສະໝໍເນາະ. ງາມພີ່ນ້ອງ. ງາມຫຼາຍເນາະ. ດຽວບ່າວແພງຊິພາໄປເລາະໄປຊົມ. ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ນ້ອງເບິ່ງ ງາມແຮງ.
ทางในก็สิเป็นห้องน้ำ มีห้องอำนวยความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปทางในๆ พุ้นก็สิมีหลายๆ อย่างพี่น้อง มื้อนี้เจ้าบ่าวแพงสิได้พาพี่น้องเลาะเบิ่งหรือบ่เนาะ หลังจากทำบุญแล้วแหละ บ่าวแพงก็สิพาเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งชมนำกันเด้อ งาม บ่าวแพงงามนกยูงพี่น้อง <laughs> งามหลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนั้น ต่อพี่น้อง ในก็สิเป็นป่า สิมี เข้าไปทางในผู้สิเห็น อาจสิเห็นสัตว์หลายชนิดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงพาย่างเข้าไปเบิ่ง อุดมสมบูรณ์อันนี้พี่น้อง มีหน่อไม้หน่อตอกเนาะ เพิ่นมาถือศีลกินเจอยู่นี่แหละพี่น้อง เข้าไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ผู้ไปฮอดผู้ก็มีอีกเนาะ บ่าวแพงสิไปบ่ฮอดดอกพี่น้อง สิไปหาเขาสาวแพงปลาเมา มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็สาธุบุญนำกันเนาะ เข้ามานี่รู้สึกว่าสบายใจพี่น้อง เย็นเข้าฮอดในเลย อากาศร้อนๆ เข้ามานี่ก็เย็นพี่น้อง สบายใจเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้อง มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง สบายดีปีใหม่เนาะ ช่วงนี้ก็สิหาเลาะทำบุญต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ